อาจารย์กาญจนาวิชาชัยนะครับ
ครับผม
เจ้าของร้านนะครับ ที่ให้พวกเรามาได้เปิดโอกาสได้เล่นนะครับ ครับก่อนอื่นเลยครับ เราต้องขอ สวีดัดอย่างขอ
สวัสดี
ไหนครับคุณครูจากโรงเรียนคิงกิ้งไหนครับ ยกมือขึ้นหน่อยครับ ถ้ามีทิปก็มาใส่ให้นะครับ
ครับผม
มาวันนี้ไม่ได้เงินนะครับ มาฟรีนะครับ ทำไมมันเลี่ยมตาจังเลย ครับ วันนี้เรามีความสามารถมาใช่ไหมครับคุณ
ครับผม
ครับผม คุณรู้ไหมว่าผมมีความสามารถอะไร
ไม่รู้ครับผม
โอ้พากย์หนังครับผม ท่านผู้ชมเคยพากย์หนังจีนไหมครับ หนังจีนเขาจะพากย์โดยพันธมิตรนะครับ เอาลองดูครับผม
อ้าวครับผมเป็นคนพากย์เสียงพระเอกคุณจะพากย์ได้ไหมครับ
โอ้สบายครับผม
ลองก่อนเลย
ครับผม
เสียงพระเอก
เฮ้ยหรือเฮ้ยเมื่อไหร่จะได้แต่งงานกันเนาะ
สุดยอดสุดยอดเสียงนางเอกอะครับ
พี่ก็รอนิดรอหน่อยไม่ได้ยังไงเดี๋ยวก็เลิกซะหรอก
เสียงพ่อล่ะ
เอ้ยนี่ใครมายุ่งหนูสาวฉันนะ
เสียงแม่
เด็กมันเลิกกันไปมันไปทั่ว
เสียงหมา โอ้สุดยอดละ
โอ้โห
อันผมขอแบบเร็วๆนะครับผม
ครับผม
เสียงพระเอก
เฮ้ยหลิวเฟยเมื่อไหร่จะได้แต่งงานกันน่ะ
เสียงนางเอก
พี่ก็รอนิดรอหน่อยไม่ได้ยังไงเดี๋ยวก็เลิกซะหรอกเฮ้ยนี่ใครมายุ่งของฉันเด็กมันเลิกกันไปมันไปเถอะ
เสียงพ่อ เสียงแม่ เสียงหมาเสียงพระเอก
เฮ้ยหลิวเฟยเมื่อไหร่จะแต่งงานกันนะ
เสียง นางเอก
ครับมโหรีมา โอ้ยนอนอ คนบ้านเฮา โรงเรียนของเราน่าอยู่คุณครูใจดีทุกคนเด็กๆก็ไม่ทุกคนนะของเราทุกคนชอบไปโรงเรียนชอบไปโรงเรียนเดินนางเดือเดินนางเดือเดินนางเดือเดินนาง โอ้ เอาครับผมเอาครับผม
โอ้ย
ลองเพลงแล้วได้เงินลองอีกยักลองด้วยนะเดินนางเดือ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  เอา
บ่ได้
ลองเพลงแล้วได้เงินเล่นไม่ดู
แม่น
มื่อนี้มีนักร้องหลาย ศิลปินมากเลยมั้งครับ
ครับผม
อลังการงานสร้าง
อลังการงานสร้างมาก่อนเลย
โอ้โหครับ อลังการงานสร้างอลังการงานสร้างท่านจะได้พบกับนักร้องที่มีแฟนคลับมากล้นเฉลิมพลมาลาคำสะพายกระเป๋า
เป็นไรล่ะบัดนี้
เข้ากรุงตามหาแฟนได้ คิดทอดเจ้าหลายหลายยังไม่พอยังไม่พอท่านจะได้พบกับไอ้หนุ่มเสียงห้าวดาวบ้านดอน
เป็นไรล่ะบัดนี้
กลุ่นใจ เห็นผู้หญิงหญิงก็ไม่สน เรา มันคนจน น้ำ เรา มันคนจน แน่มัน ก็ไม่มองก็คิดจะเนาะเรา มันคนจน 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 เรา มันคนจน มันคนจน มันคนจน
พูดไปครับเนี่ย
เอาเป็นคนจน
เออ
โอ้
ดูดิ
ยังไม่พอยังไม่พอเราจะพบกับไอ้หนุ่มหน้ามนคนที่อายไฟไฟมาลัยพร
ย่า
อันผู้สาวครับคือเป็นแต่ฮักแค่ครับอันบ้านที่ใส่เนาะครับเขาบอกน้ำแน่เด้อครับอายุเท่าใดแล้วครับเดี๋ยวทีที่เบ็ดลงครับทำแม่เป็นใจเด้อครับขอบคุณหลายๆเด้อ
ที่ ที่ได้เงินบ้านนี่เดาโดนแล้วบ้านนี่
ขอขอบคุณแขกที่ไม่เกิดนะครับที่ให้รางวัลเรา
ครับผม
คุณเป็นคน ตั้งแต่ผมมาอยู่ที่นี่นะครับ เห็นคนทั้งหมดนี้มีคนสวยอยู่คนเดียวนะครับ
คุณเอกขี้เลวเลยนะครับผม
อย่าว่าเดี๋ยวเขาก็ไม่ให้ อ๋อคุณป้าข้างหน้านี่ครับ ยิ้มเถิดคนดีถึงปักชีตะติดฟัน
เป็นไงล่ะ
ยิ้มเถิดทั้งวันถึงว่าฟันจะไม่มี
มีอยู่
ไม่ได้ว่าแก่นะครับ
สาวสวย
เมื่อกี้ถึงใครแล้ว เมื่อกี้ถึงปลายฝ้ายแล้วครับท่านจะพบกับท่านจะพบกับ คนนี้เลยสายันสัญญา กับสวัสดีมิตรแฟนเพลงที่เคารพ รักสายันน้อยๆแต่ขอให้รักสายันนานๆแค่นี้สายันก็พอใจแล้ว
เดี๋ยวตายแล้ว
เอา
ไปแรงมาหาเด้มาแรง
สายันตายแล้วบ่
ตายแล้วเว้ย
อ๋อโมโห
เบิ่งข่าวยังไง
ยังไม่พอ คนนี้ ยังไม่พอยังไม่พอติ๊กชีโร่
ยอดคนนี้
ฟ้ายังมีหมู่ ฝนยังมีวันแลง ฉลากยังมีกินแบ่ง แต่จะแบ่งใจนี้ไม่มีทางยังไม่พอยังไม่พอ
ยังไม่พอ
เดี๋ยวพบกับเบิร์ดธงชัยเมดินไต
โอ้โหสุดยอด
เมื่อไรเธอจะกลับมา เมื่อไรนะ ฉันจะได้เจอ ยังไม่พอ
โอ้ย
ท่านจะรู้กับอลิสมันพงษ์เรืองรอง แล้วร้องเพลงหยัง
แล้ว เหงาไปหรือเปล่า
ไผ่ที่หูเพลงอลิสมังเนี่ยครับผมหูจากผมเกิดบนท่าน
มันบ่มีเอาเพลง
บอก ยังไม่พอคนนี้ชาวศรีสะเกษจะรู้ดีเลยครับรู้ดีมากเขาดังที่สุดในจังหวัดศรีสะเกษอุบลแล้วไอ้หนุ่มผิวคำเนนคำ
คนสุดท้ายคนสุดท้าย อันนั้นพระมวยนักร้อง
นี่คำเป็นพระบอก
แม่งไม่คำกับไม่พาตัว
เอาพระคือไม่เมีย
พระไม่มีอะไร
เอาเมียหลายพร้อมแล้ว
ผมอยากไปด้วยกัน
วันนี้ครับท่านไหนที่มาจาก อำเภออื่นบ้างครับยกมือขึ้นหน่อยครับ อ๋อพี่คนสวย คุณรู้ไหม ที่มาอำเภอราศีนี้ พี่ยังไม่รู้ใช่ไหมว่าครับราศีมีอะไรดัง เดี๋ยวผมถามเพื่อนผมให้ราศีนี่มีอะไรดัง
ประทัดครับ
เขาถามเกี่ยวกับการ อันนั้นอันนี้คุณจะมาประทัดอะไรคุณถามผมนี่ผมคนราศีแน่นอน
ประทัดจุดไม่ติดเลยครับประทัดนั่น
โอ้ เศร้าเลยครับเศร้าเลยผมถามผมนี่ผมคนราศีแน่นอน
เอ้า แล้วคุณรู้ไหมเนี่ยราศีนี่มีอะไรขึ้นหน้าขึ้นตาเนี่ยรู้ไหม
ราศีอะไรที่ขึ้นหน้าขึ้นตา สิว
ผมถามเป็นงานเป็นการ ว่าสถานที่ท่องเที่ยวอะไรเงี้ย
อ๋อผมไม่รู้ครับ คุณมีกรมาฝากผู้ชมลองสักท่อนดีครับผม
นี่ครับผม คำว่ารักเริ่มแรกจากตัวรอ
โอ้ย
แล้วแตกหน่อออกมาเป็นกอไก่ หันอากาศขั้นกลางระหว่างใจ
โอ้ย
จึงจะได้คำว่ารักสลักสวม
โอ้ย เรื่องดีแฮะครับเรื่องดีแฮะ โอ้ยก่อนมวนแห้งมวนแห้ง มวนนี่ดีก่อนโอ้ยเพิ่งอะไรใส่ มวนมวนมวนยอมรับมวนมวนมวน
เดี๋ยว
เอา
คุณก็มีอยู่เป็นบอกว่านั่น
ผมบ่มี
นี่
บ่มี
ผมเห็นคุณลองดูนั่น
บ่มีครับ
เห็นดูนั่น
ถือจนได้
เอาสักก่อน
เพียงแค่นี้แค่นี้จะแค่ไหน เพียงแค่นี้แค่นี้แทบขาดใจ
ได้ละ
จะแค่นี้แค่ไหนก็แค่นี้
มันแค่ไหนนะครับผม
ก็แค่นี้ครับผม
เฮ้ยเก่งจริงเก่งจริงๆโอ้สุดยอดม คนนี้เก่งมาก
ท่านอาจจะไม่รู้นะครับ การเล่นตลกอ่ะเขาตีกันมันไม่เจ็บนะครับมันตีอย่างนี้มันไม่ค่อยเจ็บนะครับการเล่นตลกคุณอย่าไปตีอย่างนี้นะครับผม
ไม่ตียังไงครับ
คุณต้อง ทำให้มันบุ้มบุ้มออกมานะครับมันจะเสียงดังมากครับและอย่าไปตีอย่างนี้นะครับไม่ตลกครับตีอย่างนี้ครับ คุณเจ็บไหมครับผมสงสัยจะไม่เจ็บครับตีอย่างนี้ ไม่เจ็บใช่ไหมครับ ไม่เจ็บใช่ไหมครับ คุณนะครับผมสอนให้การตี
เอาแล้วไปตีอย่างนี้ไม่ได้เหรอครับผม
ตียังไงครับ
เอ๊ะ ตีอย่างนี้ไม่ตีอย่างนี้ไม่ได้ใช่ไหมครับอ้าว
ตีอย่างนี้ได้ครับ
ครับผมแล้วตีอย่างนี้ได้ไหมครับ
ตีอย่างนี้มันก็เจ็บสิครับคุณต้องตีอย่างนี้ครับนี่ เจ็บไหมครับ ไม่เจ็บใช่ไหมครับ ผมจะท่องกรก่อน เมื่อกี้คุณผมกรไร้สาระไปแล้วผมจะมากรรักให้ พี่ๆคนสวยทุกๆโต๊ะนะครับ แม้มอดมวยสิ้นดินฟ้าสตาร์ดับ
เป็นไงครับ
The sun ลับขอบฟ้าหมดราศี
โอ้สุดยอด
หาก the moon สิ้นแสงยังราตรี ตัวไอ้นี้ยัง love อยู่เพียงคนเดียว
เอ้ยเอาอีกเอาอีกเอาอีก
การจะท่องกรนะครับมันต้องอ้างสายลมและสายฝน ฟ้ามีฝนคนมีฝันฉันมีสิทธิ์ มีความคิดข้างใครแบบขายฝัน
ยอดมากสุดยอดมากตอนนี้
ถ้าคนไทยล้มลุกคลุกเป็นควัน คนช่างฝันฝันฝ่าอย่าหมดไฟ เมื่อไฟหมดเราก็ต้องหาไฟมาใส่ให้มันสว่าง สว่างแล้วเราลุกขึ้นเดินเรามองเห็น ถ้าไม่สว่างเราต้องลุกขึ้นจนต้นเสาหัวกระไดหัวแตก
สุดยอดสุดยอดสุดยอด เอาอีกเอาอีกเอาอีก
ก่อนนี้มอบให้สำหรับผู้หญิงทุกคนเลยนะครับ
ครับผม
ไก่งามเพราะขน คนงามเพราะไม่ใส่เสื้อผ้า ถ้าผู้หญิงคนไหนอยากสวยโสภาต้องถอดเสื้อผ้าและถอนขน
เอ้ยไงเรา
ครับ สำหรับวันนี้นะครับ มีการเต้นของไมเคิลแจ็คสันผสมไหมไทยใช่ไหมครับ
ครับผม ครับผม
สวัสดีครับผมไหมไทยหัวใจสิงมาหอดแล้ว ขอเสียงคนที่รักไหมไทยหน่อยเร็ว
แน่
บ่มีเสียงเลยครับหูบอเป็นไงเขาบ่มีเสียง
โอ้โหคือกันเรา
ผมขอเสียงหน่อยผมไม่ได้ขอหลาย
ไม่ได้ผมขอหลายๆตัว
ครับผมโชว์การเต้นแบบใหม่
เป็นไง โอ้ยสุดยอดสุดยอดเห็นไหมครับเห็นไหมครับสุดยอดท่านี้สุดยอดมาก เห็นว่าครับเห็นว่าครับอันเบิ้งไม่เบิ้งไม่บัง ได้อะ ไหนล่ะผู้สาว แน่
เห็นห่วย ถึงโลกแห้ง มือนี้ก่อนมานี่ภูมิใจหลายๆครับ เห็นหลานอาจารย์ ผมเป็นลูกศิษย์อาจารย์อาจารย์เปิดไมค์ผมมาหอดผมให้เลย โอ้ยมามือนี้
แห้งสมเป็นไห้เป็นไห้อยู่นี่
ให้บ่ได้สิ่งกับอาจารย์นั่นเนี่ย
เป็นยังไง
คุณเหยียบตีน
โอ้ยผมขอโทษนะครับ
ครับ
ขอโทษหลาย
ขอโทษหลายๆขอโทษหน่อยๆก็ได้บอก ครับตลกทีมงานของโรงเรียนคลีกลิ้งพัฒนาทรถ้ากล่าวคำไม่สุภาพประการใดก็ขอขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยครับขอบคุณครับ
ทางพี่
ก่อนที่เราจะลงนะครับ ท่านอาจารย์ที่อยู่โรงเรียนคลีกลิ้งพัฒนาทร
ผมครับผม
ท่านเห็นลูกศิษย์ท่านเล่นแล้ว ท่านผอ.กลับหรือยังเนาะ เห็นลูกศิษย์ท่านเล่นแล้วท่านควรจะรู้หน้าที่นะครับขอบคุณ